สวัสดีทุกคนฮะ ก็พามาดูการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นจุดอะไรนะครับแต่มันเป็นสี่แยก จะเรียกว่า4หรือ5ก็ไม่รู้ฮะ อยากให้ดูนะ ครับ อันนี้ข้างหน้าผมเนี่ยเป็น ถนนวิภาวดีนะครับ อันนี้มุ่งหน้าไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อันนี้เป็นป้อมควบคุมจราจรนะครับ แต่มีเจ้าหน้าที่จราจรยืนทุกมุมเลยฮะเห็นไหมฮะ นู่น2นี่2นู่น1นี่1นู่นอีก1นะครับ ก็มีประชาชนโดนเรียกหลายคนแล้วฮะ ผมจะให้ดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่นะครับว่าเขาทำอะไรกันนะฮะ ดูไปเรื่อยๆอันนู้นฮะยืนดักตรงหัวโค้งเลยนะฮะ ก็ยืนดักเอาเลยฮะไม่ได้สนใจหรอก ดูนะฮะ เป็น ของสน.ดอนเมืองครับเป็นของสน.ดอนเมือง พอดีเมื่อกี้ผมเลี้ยวเข้ามาเห็นยืนเต็มเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้มีรถเทรลเลอร์ โดนเรียกตรงนี้เข้าไปป้อมแล้วนะครับ ผมจะดูว่ามีการเดินเข้าไปป้อมหรือว่ามีใบสั่งหรือเปล่านะครับ สังเกตดูในมือเจ้าหน้าที่ไม่มีใบสั่งนะฮะคนที่โดนจะโดนจะเรียกให้เข้าไปในป้อมนะครับ น่าจะไปเอาใบสั่งในป้อมนะ แต่ตามระเบียบนะครับตามระเบียบผู้ที่พบเจ้าหน้าที่จราจรผู้ที่พบเห็นผู้กระทำผิดนะครับต้องออกใบสั่งณตรงนั้นนะครับไม่ใช่ว่าให้เขาเดินเข้าไปในป้อมนะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นตรงนู้นเดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วไม่เรียกแล้วนะฮะ เมื่อกี้เรียกโอ้โหเรียกกันแบบหัวโค้งหัวมุมทุกโค้งอะฮะ พี่ก็ดูเอาเนี่ยยืนตามโค้งตามมุมนะฮะ คือไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีกลวยไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่เจ้าหน้าที่จะมายืนดักตามมุมตามมุมเลยฮะ
ทำไมไม่สวมหมวกนิรภัยครับ รบกวนขันตามปกตินะหมวกต้องไม่สวมนะกวดขันตามปกตินะครับ
เขาอ้างว่าเป็นการกวดขันวินัยจราจรนะแต่การกวดขันวินัยจราจรนะคะ คุณต้องมีป้ายมีกลวยนะครับไม่ใช่ว่ายืนคนละมุมคนละมุมแบบนี้ไม่ใช่ครับ
กวดขันวินัยจราจรตามปกตินะครับ
ผมจะให้ดูนะฮะวิธีการปฏิบัติหน้าที่ กรณีพบผู้กระทำผิดนะครับให้ดูขั้นตอนนะ
แจ็คไง ไปไหนมาไหนเนี่ย
ไปปปภ.ไปแจ้งความจับเจ้าหน้าที่สน.สายไหม
อ๋อผ่านมาพอดีเลยพี่
อ๋อ
ครับผมพอดีนัดกันไว้เที่ยง
เดี๋ยวดูน้องเขาหน่อยว่าแกไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ย
เออ ผมไม่สวมหมวกพี่
ไม่ครับก็คือถ้าเกิดความผิดซึ่งหน้าอย่างเงี้ยผมเข้าใจได้
ได้ผมเรียกว่ากล่าวได้ไม่อะไรหรอกว่าน้องเขา
ครับผม ไม่ว่ากล่าวได้เป็นจริงแต่เวลาพี่ปฏิบัติหน้าที่อ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดพี่พบผู้กระทำผิดอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ดุลพินิจของพี่ว่าพี่จะว่ากล่าว
เดี๋ยวจะว่ากล่าว
หรือว่าพี่จะออกใบสั่งถ้ามันหนักหนารุนแรงถึงขั้นที่ว่า
ครับพี่แจ็คละ เดี๋ยวเป็นผมว่ากล่าวได้ไม่อะไรนะไม่ได้ว่ากล่าวได้ครับ
ครับผม แต่ที่ผมสังเกตเมื่อกี้คือรถหัวมุมตรงนี้ก็จอดหัวมุมตรงนู้นก็จอดหัวมุมตรงนู้นก็จอดหัวมุม
อ๋อ
พี่ครับ
นี้ก็จอด
ไม่ใช่ปัญหาพี่แจ็คไม่ใช่ปัญหาเข้าใจครับเดี๋ยวเราว่ากล่าวน้องเขากันเนี่ยเดี๋ยวว่ากล่าวกันเบื้องต้น
บางทีคนมาจอดส่งของไป ในรถไฟครับ
นะ
ผมเข้าใจคือไม่ผมห่วงความปลอดภัย
อ๋ออัน คือมันไม่อ๋อได้อันนี้ผม
ผมห่วงความปลอดภัยของพวกพี่
เนี่ยเดี๋ยวผมมาจัดการให้พี่
เดี๋ยวรอบนี้พี่จะว่ากล่าวตักเตือนนะครับข้างหลังสวมหมวก
ถ่าย
อันนี้ผมให้ดูเคสนี้ผมให้ดูเคสนี้
หน่อยนะ เดี๋ยวสวมหมวกหน่อยนะครับ
อันนี้ 10 ตำรวจโทนะครับท่านให้ดุลพินิจว่ากล่าวตักเตือนน้องโอ้ขอบคุณมากน้องขอบคุณพี่ท่านด้วยครับผม
ครับทีหลัง เดี๋ยวว่ากล่าว น้องยังเป็นนักศึกษาอยู่ ครับเดี๋ยวทีหลังสวมหมวกเลยนะครับสวมหมวกหน่อย
ครั้งหน้าก็ใส่หมวกด้วยนะมันปลอดภัยกับตัวเรา
ใช่พี่แจ็คโอเคครับครับ
ครับผม
โอเคน้องเดี๋ยวพี่ว่ากล่าวแล้วสวมหมวกให้น้องหน่อย
ขอบคุณมาก ครับ
โอเคพี่
ครับผมก็อยากให้พี่อย่างที่ผมบอกอ่ะ
ครับ
หัวโค้งเนี่ยผมเข้าใจนะครับแต่พอดีคนเขาเลี้ยวมาเงี้ยเมื่อกี้เทรล
ครับครับ
อ๋อ
อ๋อ
เลอร์จอดอยู่ตรงนี้
โอเค
อ๋อ
พี่เข้าใจเนาะ
ครับผม
แล้วก็เวลาเรียกอยากให้มันหาที่ปลอดภัยนิดนึง
ได้พี่ได้
ครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าหัวมุมหัวมุมอย่างเงี้ย
ไม่ สมมติ ถ้าในมันขวางนี่คือคนจะมาจอดส่งของไปรถไฟพี่
ครับพี่
อันนั้นเข้าใจอันนั้นเข้าใจ
ก็กวดขันตามปกตินะพี่นะกวดขันตามปกติ
คือมันก็ว่ารุ่มอร่อยได้
ครับ
คือเขาจอดแค่แป๊บเดียวแล้วเขาไปจอดส่งของไปรถไฟคือเหมือนว่าเขามาจอดส่งญาติจอดส่งพี่จอดส่งน้องอะไรแบบนี้ครับพี่
ครับ ไม่ถ้าเกิดมันเหตุซึ่งหน้าเนี่ย
ครับพี่
อย่างพี่บอกว่ากวดขันวินัยจราจรเนี่ยถ้ามันทุกมุมทุกมุมอย่างนี้ผมก็ว่า มันเกินไปนะ
ไอ้บางทีรถมันไม่สวมเยอะนะพี่นะ
โอ้ยผมเข้าใจรถมอเตอร์ไซค์มาเยอะแยะ
บางทีเห็นตำรวจหนีเลยนะ
เออคือมันต้อง
ไม่ไอการหนีเนี่ยผมไม่อยากให้พี่ทำเหมือนไอ้สอนอกระทุ่มแบนนะ
โอ้อันตรายอันตราย
อันตรายแบบนั้นที่ไปกระชากเขาโดดถีบเขานะไม่ใช่นะครับอันนี้ผมกำลังแจ้งความอยู่ถึงเจ้าทุกข์เขาจะไม่เอาความก็ช่างแต่ผมแจ้งเองนะ
โอเคพี่เดี๋ยวดีแหละดีแหละดีแหละครับ
ครับผม
ได้คือมันดีมากพี่ถ่ายการทำงานเลยถ่ายเลยพี่ถ่าย
ไม่ถ้าจะได้ทำถูกต้องนี่มันเป็นออกไปทางภาพลักษณ์ในแง่ดีนะ
ครับครับพี่
ครับผมอย่างเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยผมไม่อยากเป็นศัตรูกับเจ้าหน้าที่
ครับครับเข้าใจพี่เข้าใจ
ผมอยากเห็นเจ้าหน้าที่เป็นมิตรกับพวกผมมากเลย
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
โอเคเนาะ
นั่นผมว่ามันดีนะที่พี่มาถ่ายแบบนี้คือได้เห็นการทำงานของตำรวจด้วยการว่ากล่าวตักเตือนการออกใบสั่งคือพี่ได้เห็นการทำงานการทำกำไรด้วยครับพี่
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ครับนี่อยากเรียกเนี่ยหัวโค้งเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะนะ
แต่เขาไม่สวมหมวกพี่
ใช่ไม่สวมหมวกถูกต้องแต่
แต่อ๋อโอเคต้องขยับไปนิดนึง
อ๋อเวลาเรียกครับ ให้มันหลุด
โอเคครับ
เพราะว่ากฎหมายเขาบอกว่า15 เมตร10 เมตรจากหัวโค้งใช่ไหมใช่มันเป็นจุดให้อันตรายเป็นจุดอันตราย
ใช่ใช่ห่างจากใช่ใช่ใช่ ดีดีพี่ดีครับดีขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
โอเคนะโอเคถ้างั้นก็ขอบคุณฮะ ใช้ดุลพินิจว่ากล่าวตักเตือนหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันโควิด
ได้ บางทีใช่ใช่เข้าใจเข้าใจอยู่
ประชาชนมันเดือดร้อน <laughs> อันไหนอารมณ์มารวยก็อารมณ์รวย
โอเคครับ
ถ้าพวกวัยรุ่นหัวร้อนๆนี่ซัดเลย
โอ้แต่บาง
ผมสนับสนุน
ทีก็หัวร้อนใส่ตำรวจเลย <laughs> โอเคพี่โอเคครับโอเคครับ
คือ ผ่านไฟแดงทุกครั้งพี่คือมันถ้ามันไม่มีตำรวจยืนคือมันจะชอบผ่า
โอเคครับโอเคครับผมมากครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เยี่ยมมากพี่เยี่ยมมากเลยครับผม แต่มันเยี่ยมมากพี่สุดยอด
ไม่ถ้ายังไงก็ถ้ามันสุดๆจริงๆก็ออกใบสั่งไปเลย
ไม่แต่ถ้าคันไหน มันคือว่าเราเจอครั้งแรกก็เราว่ากล่าวตักเตือนได้แต่ถ้าคันไหนเราเจอบ่อยแล้วก็ออกใบสั่งพี่
อืม ใช่ใช่ โอ้พวกพี่จำแม่นอยู่แล้วเชื่อผมนี่
คือมันจำได้แต่มันคือมันตำรวจจราจรคือมันว่ากล่าวก็ได้
<laughs> ใช่
คือมันออกใบสั่งก็ได้ครับพี่
ใช่ครับ
คือถ้าคนไหนคือเขายอมรับผิดเขาบอกว่าเขาขอคือมันครั้งแรกก็ว่ากล่าวตักเตือนได้แต่ครั้งสองครั้งสามคือมันก็ต้องออกครับพี่
แต่ที่ อืม ใช่ใช่โอเค
มันเยี่ยมมากครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปศูนย์ราชการก่อน
มันเยี่ยมมากครับพี่สุดยอดมากจำครับอันเดิมครั้งต่อไปก็แวะมากินน้ำกินอะไรได้นะครับผม
ครับผม อันนี้ โอ้ <laughs> อย่าดีกว่า
เยี่ยมมากพี่ถ่ายการทำงานเลยคือมันได้เห็นมุมมองการทำงานมันก็
<laughs> ถ้า อืม
มันจราจรด้วยคือเราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใครเราเอาความผิดซึ่งหน้าครับพี่
ใช่ใช่ใช่เนี่ยถ้าพี่ว่ากล่าวไหมประชาชนอุ่นใจนะยกมือไหว้นะ
เยี่ยมมาก เออ คือใช่ใช่คือถ้า
เนี่ยประชาชนได้ใจประชาชนนะอย่างเงี้ย
คือคนคือมันส่วนมากก็เน้นว่ากล่าวก่อนมันครั้งแรกก็ว่ากล่าวตักเตือนได้
อ่าใช่ใช่ครับเนี่ยถ้าแบบพี่เห็นปุ๊บเขาก็ทำผิดไม่ใส่หมวกพี่บอกว่าว่ากล่าวตักเตือนครั้งหน้าอย่าทำนะเนี่ยประชาชนโอ้โห รักพวกพี่ทันทีเลย
พี่เยี่ยมมากครับนี่ผมเนี่ยผมก็ชอบพี่ขึ้นมาทันที ไป
<laughs> ไม่ผมไม่ได้เป็นอคติกับตำรวจผมบอกตรงๆนะ
อ๋อ ถ่ายเลยพี่คือมันได้เห็นว่าได้เห็นมันมุมมองตำรวจได้เห็นว่าคือมันว่ากล่าวตักเตือนได้ของแบบ
อ่า ครับ อืมไม่คือสิ่งที่พวกผมเห็นนะพวกผมเห็นอะไรมันเยอะกว่าที่ผมเห็นไง
ไม่พี่ดูคนคือคนไม่ใส่หมวกกันเยอะมาก
ใช่
คือ
แต่เวลาถ้าอย่างเงี้ยเวลาโดนขึ้นมาก็มาเรียกร้องว่าเอ้ยทำไมต้องจับหนูอะไรเงี้ย
ทำไมต้องจับค
เอือ
อมันจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่
ใช่กฎหมายเขาให้อำนาจเจ้าหน้าที่อยู่แล้วในเมื่อพบผู้กระทำเหตุซึ่งหน้าเงี้ยเขาให้อำนาจอยู่แล้ว
พี่ลองดูคนใส่หมวกคนทำอะไรถูกกฎคือเราไม่ได้ไปเรียกเขาเราเรียกเฉพาะคนที่ผิดกฎจริงๆครับพี่
อืม ใช่ ถ้าอย่างนี้น่าจะมีลงบันทึกตักเตือนนะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นบันทึกตักเตือนในสมุดอ่ะ
คือมันจะมีร้อยเวรอะไรคุมความมันจะมีครบครับพี่มีร้อยเวร
อ๋อ
คือมันเป็นการกวดขันครับพี่เราไม่ได้มา
ใช่ใช่เข้าใจอยู่
คือเราไม่ได้มาตั้งด่านมาตั้งอะไรคือมันเป็นการกวดขันจากความผิดซึ่งหน้าพี่พวกไม่ใส่หมวกพวกไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพวกนี้ครับ
อ่า อ่าไอ้พวกไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามันเกิดช่วงนี้มันมีรถการลักรถเยอะนะ
เผื่อมันไปขโมยรถมาเผื่อมันคือมันถอดแผ่นป้ายครับพี่
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ก็ต้องดูดุลพินิจว่าเขาไม่ติดเพราะอะไรไม่มีสำเนามาเพราะอะไรนี่ที่ต้องใช้ดุลพินิจอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
ได้ ได้ครับพี่
โอเคครับผมขอบคุณมากผมไปละขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แต่มันเงียบมาก
ครับผม ก็ตามนั้นนะฮะ ถ้าเจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจว่ากล่าวตักเตือนประชาชนนะ ถ้าเจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจว่ากล่าวตักเตือนประชาชนนะครับประชาชนก็จะ ให้ความเคารพ กับ เจ้าหน้าที่แล้วก็ให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ แต่ผมไม่ได้แนะนำให้ใครกระทำผิดกฎหมายนะ คุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ รถต้องมีทะเบียนต้องเสียภาษีต้องมีกระจก อันนี้มันเป็นกฎหมายทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับไม่มีใคร คิดว่าเฮ้ยกูเป็นวัยรุ่นกูออกรถมาสวยกูจะไม่ใส่กระจกกูจะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่ใช่นะครับ ถึงคุณมีเงินแค่ไหนก็ช่างคุณต้องปฏิบัติภายใต้กฎหมายจราจรนะครับขับรถคุณต้องสวมหมวกกันน็อกเนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ยนะ ขนาดผมลงไปคุยผมยังไม่ถอดเลยหมวกกันน็อกเนี่ยนะ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาผมบอกให้เลยอ่ะเนี่ยผมขี่มอเตอร์ไซค์มา ถามว่าผมแต่งไหมผมแต่งเนี่ยแต่งเอาสวยกระจกผมมีอ่ะ ภาษีพรบผมมีอ่ะป้ายทะเบียนผมติด ครบไหมฮะ แค่นี้ก็ไม่มีใครทำได้แล้วครับ สำเนานะฮะสำเนามันต้องพกอยู่แล้วสำเนาคู่มือรถนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยว ผมจะทีแรกผมนัดกับสายเกรงใจไว้ 11 โมงพอดีผมไปลงของ เสร็จแล้ว ผมต้องไปเตรียมของขึ้นร้านด้วย เตรียมเสร็จผมก็จับมอเตอร์ไซค์มาเลยเอารถกระบะไปเก็บผมก็จับมอเตอร์ไซค์ดิ่งมาเลย <laughs> โอเคเจอกันสู่วัฒนะข้างหน้าผมประมาณสัก2ไม่ถึง2 กิโลเมตรกิโลกว่าๆเจอกันครับผมสวัสดีทุกคนที่ติดตามขอบคุณครับแจ็คแซ่ล้อฮะ